ระหว่างที่เราเราฝึกซ้อมเนี่ย
คือเราถาม ร่างกาย
สุขภาพทั้งสองคนเนี่ยมันมันมันดีขึ้นคือแต่ก่อนเนี่ยคุณคุณพ่อสูบบุหรี่สูบบุหรี่สูบบุหรี่ด้วยกันทั้งคู่แล้วก็แบบเหมือนสูบบุหรี่จัดกันแล้วก็คือตั้งแต่วิ่งออกกำลังกายเนี่ยก็เลิกบุหรี่แล้วก็เหมือนสุขภาพมันดีขึ้น
ถ้าถ้าถ้าผมไม่ได้ออกกำลังกายนี่ผมคงคงไม่ได้มาถึงจุดนี้แล้วครับ คิดว่าคงแย่แล้ว
ผมสวัสดีครับผมผมชื่อโบ๊ทนะคะอายุสามสิบสามปีครับ
สวัสดีครับผมชนกนกพิสิทธิ์ครับปัจจุบันอายุหกสิบหกปี
คือเริ่มต้นมาจากอ่าผมสุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงก็ใช้ชีวิตแบบเสเพลวัยรุ่นทั่วไปปาร์ตี้กินเหล้าสูบบุหรี่ดื่มพักผ่อนน้อยทำงานหนักก็ก็เริ่มเริ่มเจ็บป่วยก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูครับก็เริ่มสองโลสามโลมาห้าโลก็เริ่มมีใจแล้วว่าเฮ้ยเราเราเราก็เฮ้ยเราก็วิ่งเหมือนคนอื่นได้นะอย่างเงี้ยฮะก็เลยเริ่มมองมองงานวิ่งพอกลับมาจากงานวิ่งสิบกิโลเนี่ยก็มาเล่าบรรยากาศให้พ่อฟังเอาเหรียญมาอวดให้คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ค่อยๆเริ่มเริ่มบอกว่าเฮ้ยลองมาวิ่งด้วยกันนะเพราะว่าบรรยากาศในงานวิ่งรู้สึกแบบอบอุ่นรู้สึกว่ามีแต่คนกลุ่มคนที่แบบรักรักสุขภาพอะฮะ
ดีใจก็เลยชักชวนผมก็เลยชอบอยู่แล้ว แล้วเราก็เริ่มต้นกัน
ก็เริ่มซ้อมจากปกติอยู่ที่คอนโดก็เลยเดินชวนเดินรอบคอนโดเดินหลังอาหารเดินย่อยวันละครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งไปเรื่อยๆฮะเริ่มป้ายยาไปเรื่อยๆก็เลยเริ่มชวนไปลงงานวิ่งงานงานวิ่งงานแรกสิบกิโลที่ที่หัวหินหัวหินมาราธอนลงระยะสิบกิโล
หัวหิน หัวหินหัวหิน ไม่คาดหวังว่าจะจะได้ขนาดนี้แต่ว่ามันอยู่ที่ที่เราฝึกซ้อมด้วยติดใจเลยครับทีแรกเราก็ปอดปอดว่าเอ้ยเราคงทำไม่สำเร็จแต่บรรยากาศมันพาไปนะฮะ
พอพอสิบโลเริ่มเริ่มวิ่งจนสบายๆแล้วก็เลยเริ่มชวนไปลงฮาล์ฟมาราธอนยี่สิบเอ็ดกิโลครับก็ค่อยๆซ้อมกันเรื่อยๆซ้อมสวนลุมห้าโลสิบโลลองรันสิบห้าโลยี่สิบโลอย่างเงี้ยฮะก็พาคุณคุณพ่อไปซ้อม
การซ้อมของผมก็ก็เริ่มต้นจากจ็อกเบาๆอุ่นอุ่นร่างกายนะครับวอร์มสักกิโลสองกิโลแล้วเราก็ไปดู pace กันสิบกิโลห้ากิโลใน rate pace ก็ประมาณเจ็ดหรือแปด เก้าก็ได้ครับถ้าเราเหนื่อยจริงๆเราก็ประมาณเก้าหรือสิบค่อยๆเดิน
พ่อเราก็เริ่มสุขภาพแข็งแรงขึ้นก็เลยอยากจะจะลองชวนไปพิชิตมาราธอนดูครับ
ผมเป็นเป็นกังวลอยู่ช่วงหนึ่งแต่ว่าเรา เราเราออกกำลังกายแล้วเราก็ต้องถามตัวเองเราถามตัวเองตลอดว่า ร่างกายเราไหวไหมแขนขาเราใช้ได้ไหมหัวใจเราดีไหม ก็มีปรึกษาแพทย์มีอะไร แต่ว่าเห็นบรรยากาศแล้วมันมันสนุก
อืม
หน้าหน้าพิชิตครับ
ห่วง
ขนาดไหน
ห่วงห่วงพอสมควรเลยฮะเพราะว่า
เพราะตอนนั้นก็หกสิบสี่แล้วถูกไหม
ใช่ฮะหกสิบสี่
สี่แล้ว
หกสิบห้าก็รู้สึกว่า
เห็นเขาทักผมบ่อย
<laughs>
เห็นเขาเตือนเขาทักผมว่าไหวไหมพ่อคือคอย
ใช่คือคือคือกลัวกลัวว่า
เช็คตลอด
ถ้าเขาไปจบมาราธอนแล้วแล้วเกิดว่าเจ็บอะไรขึ้นมาแล้วจะเป็นความผิดของเราแต่ว่าใจเขาสู้เขาเขาพอเริ่มวิ่งได้ถึงระดับประมาณหนึ่งก็ คือเขามีความสุขกับการวิ่งเราเราเห็นเขาว่าเขาออกกำลังกายแล้วเขามีความสุขก็เลยอ่ะโอเคก็เลยพาฝึกซ้อมมีแผนมีลองรันมีวิ่งสลับช้าเร็วมีฝึกเดินเร็วอย่างเงี้ยฮะครับ
จริง
บรรยากาศจริงๆนี่โอ้โหคนละเรื่องกับการฝึกซ้อมเลยนะครับ จิตใจมันมาเองครับ สนุกมากเจอคนรู้จักเจอคนทักทาย วัยไหนวัยไหนอยู่ในสนามก็คือเพื่อนกันหมดครับ
ตอนนั้นคุณพ่อซ้อมสูงสุดกี่กิโล
สูงสุดของผมประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้ากิโล
ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ ยี่สิบห้าโล
อ่า
ครับ
ครับ
แล้ว
แต่ใช้เวลาเยอะมาก
แล้วพอถึงในสนามจริงๆพอมันพ้นยี่สิบห้าโลยี่สิบสี่โลที่เราซ้อมมาแล้วเป็นยังไงบ้างหลังจากนั้น
โอ้แกปลดปล่อยร้องเสียงดังมาเฮ้ยมันเกินระยะที่ที่ซ้อมของเขามาแล้วฮะ
อ่าใช่
แล้วฮะ
พอเกินยี่สิบห้าโลนี่แบบก็คือเขาก็บอกเฮ้ย
ใช่ครับ
เบรก
มัน
เบรกระยะแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะครับ
ครับ
แล้วจัดการ
มันมันเปลี่ยน
ก็ดีใจออกมา
กับระยะที่เหลือยังไงอะ
ระยะที่เหลือก็คือ
ระยะที่เหลือนี่ผมก็ถามร่างกายผม ถามร่างกายก่อนเลย นะฮะว่า เราควรจะ ต่อไป ด้วยความเร็วไหมอะไรลักษณะนั้นครับซึ่งอยู่ในสนามจริงแล้วเนี่ยผมคิดว่าทุกคนทุกคนมี มีมีพลังของตัวเองอยู่ สามารถครับทุกคนสามารถทำได้
ก็รู้สึกรู้สึกดีใจมากๆที่ที่เหมือน ความตั้งใจตั้งแต่แรกตอนแรกๆคือเราผมผม ชวนคุณพ่อออกมาวิ่งเฉยๆไม่ได้จะไปลงงานลงอะไรเพื่อจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะจะพาคุณพ่อมาพิชิตจบมาราธอนได้คือคือสมัยก่อน ตอนผมวิ่งใหม่ๆเนี่ยเขาเขาผมพาเขาไปวิ่งที่สวนลุมแล้วเขาเหมือนเคยพูดกับผมว่าคือทุกวันเนี่ยเขาเขายังไหวเนี่ยให้พาเขามาวิ่งดีกว่าที่อีกหน่อยอีกหน่อยเขาไม่ไหวเนี่ย ผมจะต้องเข็นรถเข็นพาเขาไปดูคนวิ่งอะฮะก็เลยก็เลยรู้สึกว่าว่าภูมิใจมากๆที่ที่ชักชวนคนในครอบครัวออกมาออกกำลังกายแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงทั้งทั้งครอบครัวฮะก็ที่ลงไว้ใกล้สุดก็จะมีบางแสนสี่สิบสองครับพฤศจิ
พ่อจะต่อมาราธอนอีกเหรอครับ
ปีนี้ ใช่ครับ
อ่าได้ครับครับตั้งใจไว้ว่า ว่าว่า น่าจะสามฟูลครับ
โอ้โห
น่าจะสามฟูลก่อน แล้วก็ปีหน้าค่อยว่ากัน
ค่อยประเมินอีกทีหนึ่ง
ค่อยประเมินกัน
<laughs> ค่อยประเมินร่างกายอีกทีหนึ่ง
ครับ แต่ว่าต้องถามตัวเองตลอด ถามร่างกายตัวเองตลอดว่า เราไปถึง จุดไหนแล้วนะครับ อย่าให้มันเจ็บ คือคือ สี่สองจุดหนึ่งเก้าห้า นี้ คงเอาผมไม่อยู่แล้วครับ